นินิวกับอิซาเบลล่า
สวัสดีครับหนูตู้ยกตา
วันนี้ Newton จะมาทำอะไรครับ
ไอติมนมวัว
อ๋อ ไอติมนมวัวเหรอครับ มีอะไรบ้างครับอุปกรณ์ โน่ มีไม้ไอติมกับ ไม้ไอติมมาไหน อ๋อ ไม้ไอติมกับนมวัวใช่ไหมครับ
ตัวใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวนี่ เราจะเอามีดนะครับ มีด
ที่ใจอ่ะ
นี่ไง เด็กๆห้ามถือมีดเอง เราก็จะเอามีดมาแทงเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วแทงเสร็จก็เอาไม้ไอติมแหย่เข้าไป ตอนนี้ป๊าป๊าแทงกล่องนมวัวเป็นรูแล้ว ต่อไปคือ Newton เอาไม้ไอติมเสียบเข้าไปในกล่อง เสียบเลยครับ Newton ครับ จับกล่องนมไว้ อ๋อ ทำแบบนี้ โอเค แบบนี้เสร็จนะครับ เราก็จะเอาเข้าตู้เย็นแช่ช่องฟรีซไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมง
อ่ะ แทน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 ลูกไม่ใช่ป๊าป๊าลูก เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสอง
ได้แดงได้แดง
ไอติมมันแข็งแล้วใช่ไหมคะ
จับได้ไหม
ตัดใช่ไหมเดี๋ยวเราจะตัดเราก็ใช้อะไรนะ มีดใช่ไหมตัดอย่างนี้ใช่ไหมลูก ตัดอย่างนี้ใช่ไหม
บ๊ายบาย
นี่แทนแทนเป็นไอติมนมวัวใช่ไหม กินโชว์โอ เค มากินสิลูกกินกิน
ไอติม
มาอันนี้เป็นนี้ให้กัน
แม่ปลาไปรถเจอละ
อะไรนะ
แม่ไปรถ
เหมือนสับปะรด เหมือนอะไรนะ
แม่ไปรถ
อร่อยไหม เหมือนที่ซื้อในเซเว่นไหมลูก เหมือนใช่ไหม อร่อยไหมคะ มันเย็นไหมคะ เมื่อเช้าใครพาทำคะ
มามา
มาม่าหรือป๊าป๊าคะ
มามา
ใช่เหรอ ไม่ใช่ป๊าป๊าเหรอลูก เอากินกิน
ว้าว ว้าวว้าว
มันเป็นอะไรลูก มันเป็นรถเหรอ
มา มามาดู
ดูอยู่ นี่มันของกินหรือของเล่นลูก
ตดจริง
ของกินก็กินสิคะ
มาโน่น่ะ
อ๋อ มันลื่น มันลื่นกินได้ไหมอ่ะ
กินไม่ได้อ่ะ
ทำไมถึงกินไม่ได้อะ ก็หยิบ หยิบขึ้นมาสิลูก อ้ำเร็ว ไหนโชว์สิ เออ เย็นไหม เออ เย็นไหม
ว้าวว้าว ว้าว
อร่อยไหมลูก บอกป๊าป๊าสิว่าอร่อยไหม
อืม
อร่อย ป๊าป๊ามากินด้วยไหม เหลือไว้ให้ป๊าป๊าไหม
เรือให้ป๊าป๊า อันนี้มาจากไอ้เจ้านะ
อ๋อ อันนี้มันของนิวตันเหรอ มันจะหมดไหมลูกวันเนี้ย
ไม่หมด
ไม่หมดแล้วเอาไว้ไหน
ตู้เนน
ตู้เย็นเหรอ โอ้ อันนี้อร่อยใช่ไหม อันนี้วิธีกินใช่ไหมลูก เอา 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 เออ อืม วิธีกิน แล้วทำไมหนูไม่กินที่หนูทำอ่ะลูก ฮะ ทำไมหนูไม่กินที่หนูทำคะลูก อืม น่ะไอติมน่ะมันละลายแล้วมั้งน่ะ
เอาใจมาใหญ่ๆ
ไอกินดีๆลูก กินดีๆเร็ว เอาหลอดไหม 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 นี่ไงหลอดนี่ อันนี้หลอดอ่ะ บอกเลยเนตันไปแล้วนะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวจะไปแล้วนะบ๊ายบาย
แล้วพบกันใหม่นะ
ลงดูกัน
พูดดีๆก่อนหันมามองก่อน พบกันใหม่นะ
เมื่อกันใหม่นะ
เนตัน เนตัน เนตัน